อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วใช่ไหมคะไปดูกันเลย
นี่เช้านี้นะคะ เราตื่นกันตั้งแต่แบบ6:30โอ้บรรยากาศดีมากเลยหนาวไหม
ก็หนานิดเดียว
<laughs> ขึ้นเรือครั้งแรกของนาราเลยเนาะ
ใช่
โอ้ยทริปนี้นาราได้ทำหลายอย่างมากเลยที่เป็นแบบครั้งแรก
ใช่แล้วก็วันนี้ได้มาเก็บกัน
<laughs> เช้านี้นะคะที่เราตื่นเช้ากันนะคะ เพราะเรามีภารกิจจะมาล่องเรือมายาครูซนะคะ มีเค้กด้วย
ที่เซอร์ไพรส์คือล่องเรือนะเดี๋ยวเราจะบอกแต่มันไม่รู้ว่าโอ๊ยแม่ต้องแบบเลยค่อยมาดู
เช้ามากวันนี้นะคะ
แล้วก็มีของหนึ่งมีของหนึ่งให้ ให้เราบอกเราจะไปเก็บสตรอเบอรี่
เดี๋ยวเราไปล่องเรือกันค่ะ นี่ออกเรือแล้วนะคะ ว้าวเปิดแชมเปญพอดีเลย คุณลิศเป็นไงบ้างคะ นั่งเรือสนุกไหม <laughs> เกรงมากนาราเป็นไงบ้างคะ
ดีค่ะ
บรรยากาศดีมาก
อะไร
คุณลิศคะ เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหม สนุก
คุณลิสมีถามหนาวไหม
ตื่นยัง
We buy the food.
ผลไม้ มันชิลจนแบบอยากนอนเลยอ่ะ หลับเลย โอ้ยอ้อนบ้างอ้อนบ้างอ้อนบ้าง
I got this. It's look like so yummy, so let's eat it.
วันนี้เรามาทำอะไรคะ
เก็บอะไร
<laughs> นี่นะคะ กิจกรรมของเด็กๆนะคะ ทุกครั้งที่มาเขาใหญ่ นี่นะคะ ไร่ที่เราแนะนำก็คือไร่แผ่นดินทองนะคะ ง่ายๆเลยก็คืออยู่ตรงข้ามโรงแรมเทมนะคะ ไร่นี้เป็นของคนญี่ปุ่นแท้ๆเลย เพราะฉะนั้นสตรอเบอรี่ที่นี่ก็จะลูกใหญ่แล้วก็หวานมากๆเลย
เป็นแบบนี้
นี่ เข้าไปเก็บเลย ไปเก็บกันอีกไปเลย พ่อยืนเกะกะมาก ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวรู้คิวใดๆ เขาถ่ายอยู่ก็มายืน โอ๊ย ตาย
Child takes the nurse. Hi ho the dairy-o, the child takes the nurse.
เด็กๆนะดู
ไหนโชว์หน่อย นี่ หยิบขึ้นมาลูกนึง นี่
เด็กๆนะเห็นสตรอเบอรี่อันที่สอง
เต็มแต่มันนั้นยังขาวๆอยู่ยังไม่ได้ครับ
ใช่
ต้องแดงๆสตรอเบอรี่ต้องสีอะไร
ยังไม่ได้ สีแดง เย้
The dog takes the cat, the dog takes the cat. Hi.
อุ้ยเราเจอตัวอะไรคะ ตัวอะไร ตัวอะไรครับภูริศ
นี่เขาอยู่เต่า อยากจับมันมาเนี่ย
ไหน อะไรอะคราวที่แล้วเจเจมาตัดคนเดียวใช่ไหม
ใช
ครั้ง่นี้น้องมาด้วยแล้วเพราะคราวที่แล้วน้องมาน้องยังเดินไม่ได้เลยอะไปค่ะ พอแล้วลูกครับ อ้าวทิ้งตะกร้าเลยภูริศมานี่
ใช่มันมีคนกัดไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เนี่ย
ไม่ได้มีคนกัด มันไม่ค่อยสมบูรณ์ นี่นะคะ เก็บมาเสร็จก็เอามาให้ตรงนี้นะคะ ก็จะชั่งน้ำหนักว่าเด็กเก็บมาได้เท่าไหร่
ได้เท่าไหร่นะ จ้า
นี่ เขินเขินเขิน ผลงานเด็กๆนะคะ นี่เป็นน้ำหนักนะคะ ก็นี่ราคารวมทั้งหมดนะคะ
ได้แล้ว
อร่อยเหรอ
ไม่ได้
อร่อยหรือไม่อร่อย
ไม่ได้
ไม่อร่อยงั้นเอามาไม่ต้องกิน
ไม่
เอ๊ะ อากาศเย็นๆแล้วกินไอติมหนาวไหม
ยังมาก
หนาวมากกินไอติมรสอะไรครับ
อาวี
สตรอเบอรี่ โอ้แบ่งเจ๊เจ๊
ใช่
นี่ อากาศดีไหม
ดี
วู้
ไม่กี่ต้องไม่หัว And go!
หมูน่ารักมากเลยอะหมูตัวเท่ากระต่ายเลยอะ ไม่เป็นไรเขาไม่ได้ทำอะไร น้องจับหัวเขาไว้นะ <laughs> ไหนหันให้เอาด้วยหน่อย ว้าว <laughs> ไม่ใช่หมาแพะแต่มันตัวเล็กเหมือนหมา ใช่ตัวเล็กเนาะ
โม เอใจ
กระต่าย ผลิตอุ้มไหม
โนโน
คืนนี้นะคะเรามาชมการแสดงไฟนะคะ การแสดงแรกที่เรามาชมก็จะเป็นการแสดงแบบโชว์โดรนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง
มหัศจรรย์ของเราอีกครั้ง สามารถติดต่อจองบัตรได้ที่
นี่เข้าไปชมการแสดงไฟกันนะคะ ข้ามดีๆนะลูก ช่วยน้องหน่อยค่ะ อุ้มเลยเหรอ เข้ามาด้านในแล้ว ไปเรื่อยๆ เป็นทางวันเวย์นะคะ ว้าว ว้าว นาราระวังตกนะ เฮ้ย เดี๋ยวร้อน เฮ้ย มีคนจะทำตาม เย้
เต้นกัน แบบ
เฮ้ยระวังล้ม <laughs> ภูริพูดอะไรคะภูริ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คือเด็กๆนะคะ ตอนนี้เราจะไปที่มีน้ำ มันคือสะพานแล้วมันเหมือนของจริงมาก มันแค่เป็นฟิลเตอร์ มันไม่ใช่น้ำของจริง and again นี่คืออะไรอ่ะ เหมือนศาลาเลยเนาะซีวีดอะ
กินอะไรครับ
อะไรดีอ่ะ
สวัสดีดูคนนั้นอาบน้ำเสร็จแล้วนี่ยังไม่อาบน้ำกินแล้วภูริตรงอีกเขียวๆกินไม่ได้นะครับ กินตรงแดงๆอย่างเดียวนะครับ
เม็ก
ไม่ใช่เม็ดใครไปเก็บมา ภูริเหรอภูริกับใคร
เจเจ
เก็บเองกินเองทำไง
เจเจเจไม่ใช่ลูกเดียวใช่ ไม่สองลูก ลูกคนนั้นได้ใช่ไหม
เหลืออยู่4ลูกกินกัน2คนพี่น้องคุณคะท่านั่งคุณ เอาเท้าลงเลยค่ะ เดี๋ยวขาก็สั้นทำเป็นซ่าเอาขาลงค่ะเด็กๆ
กลัว
ไม่ต้องกลัวค่ะกลัวใหญ่ใช่ไหมคุณฤทธิ์เลยกลัวเลย
เก่งมากคุณฤทธิ์ โอ้โห
น่ากลัวเลย
เขียวใช่ ลูกของเล่น ดูสิเห็นไหมคุณฤทธิ์เห็นไหมครับ โอ้นี่ไงโอ้ยเด็กๆนะระวังนะลูก